สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ มื้อนี้แพรพาเนเน่ไปฉีดวัคซีนแพรก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกิน แพรก็เลยให้ตาหน่อยไปซื้อลาบกับต้มมาจ้ะ ฉีดวัคซีน2 เข็ม ปีครึ่ง ฮ้องว่าซั่นพี่น้อง แต่เดี๋ยวตัวลูก มาจ้ะมากินข้าวนำกันจ้ะ ฮ้องแบบ
หอม
หมอให้จับลูกอะ เพิ่งจะตวน
สวัสดีครับพี่น้องปองปายเอื้อยอ้ายทุกคนมากินข้าวนำกันครับผม ส่วนนี้นี่ นอกครับผม ให้ว่าซั่นให้เพิ่นมาฮอดเพิ่น
ฟ้องพ่อเพิ่น
อ้างพอ อีเจ็บเจ็บว่าซั่น มาสัตว์ลาบครับ แค่ว่าลูกขึ้นนึ่งข้าวแต่เช้าพู้นแล้วก็พาลูก อาบน้ำแต่งตัวพาลูกไปหาหมอ ป้อนข้าวลูกก่อน มาเลยลาบพี่น้อง ลาบ บ้านในเมือง แม่แล้วบ่เอาพริกให้บ่
ผักกะเดาสดแม่นบ่ล่ะ
ครับ ลวกแล้วครับ
เอาดีๆลวกหรือสด
ลวกแล้วเด้อครับ เป็นหยัง
มันคือสีเขียวอึมครึมอยู่ ไห้ว่าซั่น ตอนบ่ทันได้ฉีดเราถามว่าไปฉีดวัคซีนบ่ไปเพิ่นว่า
แบบบ่ฮู้ฮะ
ไปเพิ่นว่า ไปแล้วก็ย่างอ้อมอยู่ว่าซั่นดื้ออยู่ผู้เดียว คนอื่นเขาละนั่งอยู่ซื่อๆ เพิ่นได้คิวแรกพู้นเดะ
ไปแต่เช้าเนาะ
ก็ตาเหลือโตนอยู่ดอกหวา บ่รู้อีโหน่อีเหน่ไปถึกฉีดยา
อย่าจังเด้อ คือสองเข็มสองข้าง
ฉีดเข็มแรกแล้ว บัดเพิ่นสิมาฉีดเข็มสอง เอา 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 ซั้นว่าไม่เอา
บ่เอาเด้อ ที่ตวนลูกอะ
เอา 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 ซั้นปัดมือหมอ
ก็ ตาหน่อยสิบ่ไปนำตาหน่อยสิตวนลูก ตาหน่อยสิเรียกตวนลูกแหม เห็นลูกเก็บ
ขนาดคนใหญ่ไปฉีดวัคซีนยังไข้เนาะ
อืม อืม
สองเข็ม เบิ่งมื้อแลง ให้เพิ่นกินยารัดไว้
ที่แรกสิอาบน้ำให้ แม่เพิ่น
มันหนาวโพด
มันหนาวโพด ลูกข่อยบ่ได้ไข้ย้อนมื้อนี้ดอกย้อนหนาวนี่แหละ
เลยสิให้เพิ่นกินยาแทนเอา
อืม
ว่าสิอาบน้ำมันก็หนาว
หนาวสิไข้ย้อนหนาวนี่แหละ
ก็สิ กินยา ให้เพิ่นตื่นก่อน รอบฉีดเข็มเดียวเพิ่นบ่ไข้เนาะ
อืมนี่ไข้ยากเหรอ
เนเน่ เอาซื่อๆพี่น้องเนเน่ บ่ค่อยป่วยนะ
ไข้ยากเด้อ
ขนาดเป็นหวัดยังบ่ไข้เนาะ
อืม
เพิ่นบ่ค่อยป่วย
เป็นนิดๆหน่อยๆตอนไหนสิพา ไปหาหมอเลย
ฟ้าวไปหาหมอ
มีขี้มูกแต่หน่อยก็พาไปแล้วบ่แม่น บ่คือจั่งลูกผู้อื่น
ให้หม อเพิ่นเบิ่งให้
อืม
ย้านปล่อยไว้โดนย้าน
ลูกข่อยตัน
มันรักษาบ่ทัน
ลูกแต่หน่อยตันดัง ค่าไปค่าเดียว จะยุงกัด ก็ยัง ถูกด่าเลย ยังถามสาเหตุว่าถูกกัดมื้อใด ถามแพรว่ามึงโลดนี่เลย ค่าเจ้าของเอาไปถูกกัด <laughs> ยังบ่ถาม พาตาหน่อยเห็น ถามว่า
ตาหน่อยกับน้องพิมพ์นิสัยเดียวกัน
ว่าน้องไปถืกหยังมาถืกมาตอนใด
น้องพิมพ์คือกันเนาะ พิมพ์นี่คนอื่นเฮ็ดน้องบ่ได้ แม่เฮ็ดน้องก็บ่ได้ไผเฮ็ดน้องก็บ่ได้ สิจ่มโลด ว่ามันน้อยไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยังไปเฮ็ดน้องเฮ็ดหยัง มันสิรู้จักความหยังพู้นล่ะเพิ่นเว้าคือคนใหญ่พู้นเดะพี่น้อง รักน้องอีหลีเดะ
ฮักน้อง
เอาน้อง เอาน้องอยู่ เอาดีกว่าแพ้อีกพี่น้องน้องพิมพ์น่ะ
มาไป ไปซื้อออม
บ่มี
ร้านเพิ่นบ่มีออม ข้อยคือบ่ได้ฉีดวัคซีนวะ ข้อยเป็นเด็กน้อยข้อยบ่ได้ฉีดวัคซีนเด้
สิเบิดนั่นแหละ
ข้อยบ่ได้ฉีดจักเที่ย
แม่นแล้วเจ้าจำบ่ได้
ข้อยมันสิเคยฉีดวัคซีนจักเที่ยข้อยเป็นเด็กน้อย ยาม หมอมาฉีดโรงเรียนข้อยก็หนี ข้อยเจ็บแหม ข้อยรักษาด้วยตัวเองภูมิคุ้มกันตัวเอง บ่มีไข้บ่มีหนาว
โอ้ยยามเป็นมาออซ้อคือเด็กน้อยนี่พี่น้อง
แต่มนุษย์หินเขาเจ้าอยู่ได้เขาเจ้าถึงบ่ฉีดวัคซีน
เพิ่นสิเว้าให้ฟังเด้อยามตาหน่อยเป็นไข้เป็นหยังมา คือเนเน่นี่ ออซ้อ ให้เราเอาใจ
มันหนาวเนาะ
ลูกมุดทางหนึ่งผัวมุดทางหนึ่งอยู่
มันขาดความอบอุ่นเนาะ
เอาไปเอามาคนอยู่กลางแหมสิตาย <laughs> เนเน่นี่มุดตลอดเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนอนกับแม่สองคน เพิ่นสิมุดแม่ตลอด นอนหมุนแขน จนว่าเช้า
ซุมื้อ เพิ่น ตั้งแต่หน้าหนาวมาเนี่ย เจ้าบ่ค่อยไปตลาดตอนเช้าแหม เพิ่นตื่นมาเพิ่นสิเห็นหน้าเจ้าแม่นบ่ล่ะ แต่ก่อนเพิ่นตื่นมาเพิ่นสิเห็นหน้าข้อย มื้อเช้านี้ข้อยเข้าไป ตื่นมานึ่งข้าว ข้อยเข้าไป เห็นหน้าข้อยเว้ย ไห้เว้ย แม่ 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 ว่าซั่น เอ้า แม่ไปนึ่งข้าวลูก ว่าซั่น แม่ม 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 เร็ว ว่าซั่น จั่งตื่นขึ้นมา เปิดประตูบัดเนี่ย แม่ ไปหาแม่ ว่าซั่น แม่ไปนึ่งข้าว เดี๋ยวแม่สิบ่ทัน ไปฉีดยา อีหล่าไปฉีดยา ว่าซั่น ไปเล่นในเต็นท์พ่อก่อนไป ว่าซั่น ก็เลยไปอ่านกอไก่ในเต็นท์เฮา
เจ้าบ่เอานั่นออกให้ลูกแหน่ ข้อยดึงบ่ได้
เอาหยัง
หัว
ของเล่น ก็ดึงเชือกออก ผลักออก
มดลูกข้อยสิหลุ
ผลักออกข้างเดียวก็ได้ เดี๋ยวมันก็ออกเอง แล้วก็ฝ้อยกวด ฝ้อยลากออกมา โอ้ย อิ่มแต่ว่า โอ้โห หิวว่ะ ปลาแค่ว่ากินแต่ตับ ตับต้องหลาย
ข้อยกินเบิดแล้วเฒ่า อีหลี
เจ้ คือตาดีเด้อ
จัก ข้อยแนมเห็นแต่ตับข้อย นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตอนนึงน่ะเฒ่า
เออ ตาดีอีหลีว่ะ อิ่มพี่น้อง
กินสุกี้บ่ สุกี้ยากิ
มื้อแลงบ่ มื้อนี้บ่ สวยบ่ กินก็กินตัว ไปซื้อหมูกระทะนั่นไปรูดเอา ไปรูดเอาใส่คนละครึ่ง แล้วก็ต้ม ไปใส่
พ่อเอาน้ำ
คนละครึ่ง
มันใกล้สิเบิดเขตแล้ว
เดี๋ยวหมดเขตเด้อ
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า